สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่วังทะลุฟูลเฮ้าส์นะครับ อยู่ที่ อำเภอท่าตูมครับจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็น ร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ มีสถานที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่วันนี้โตโต้สโนแยมอยากจะแนะนำทุกท่านเลย เข้ามาถึงนะครับก็จะมีเป็น บริเวณลานที่จอดรถนะครับ กว้างเลยครับ น่าจะจอดได้เป็น ห้าสิบคันเลยนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยมาถึงก็ จะเห็นบรรยากาศ ที่เขา จัด แบบผมมองแบบเป็นฝรั่งฝรั่งเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ มุมหนึ่ง Welcome Open Coffee นี่เลยครับ นี่ผมนึกว่าตอนแรกเป็น เป็นบ้านฝรั่งซะอีกนะครับมาถึง ว้าว สวยงามแท้ อ้าวผมแวบๆเจอคุณนัตตี้นะครับคุณนัตตี้นี่เป็นอินฟูจากเนี่ยคุณนัตตี้มาบ่อยไหมฮะเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มากับแฟนเหรอครับ
มากับพี่ๆค่ะ
โอ้มากับพี่ๆนะครับคุณนัตตี้เนี่ยเจอเขาบ่อยนะครับในอ่าในโลกโซเชียล นี่เลยครับมาถึง ถ่ายทอดบรรยากาศ ทางด้านนอกเป็นมุมนั่ง กลางร่มครับสบายๆอุ้ย เจอเถ้าแก่ลงสีจากอำเภอลำดวนด้วยอ่ะวันนี้มากับแฟนเหรอครับนี่
ไม่ค่ะ มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อมากับเพื่อนเหรอครับอ๋อครับ มากับเพื่อนตระกูลใหญ่เลยครับ ตระกูลใหญ่เมืองสุรินทร์เลย
สารงามค่ะ
อ๋อครับอืม เหมือนเหมือนมานั่งกินอยู่บ้านนะครับคุณผู้ชม
ยิ้มยิ้มหน่อยค่ะ
อืม
คุณยูทูบเบอร์ยิ้มยิ้มแน่ค่ะ
<laughs>
one two three
นี่ ผมชอบบรรยากาศเหมือนเหมือนเรา อ่าได้มาเมืองนอกเนาะครับ เออใช่เหมือนเรามาเมืองนอกความจริงผม ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เปิดประตูเข้ามาห้องแรกนะครับคุณผู้ชมห้องแรกก็เย็นฉ่ำสบายๆนะครับ เป็นบรรยากาศแบบ มินิมอลนะครับบ้านผมเรียกเป็นปูนเปื่อยนะครับ เขาก็จัดมุม กาแฟกาแฟนะครับไว้ดีมากเลย นี่เป็นมุม มุมคริสต์มาส โอ้ โอ้ นี่ กำลังสั่งอาหารนะครับ
กะเพราหมูใช่ไหมคะ
นี่คือเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ อาหารเขาก็มีเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น นะครับมีหลากหลายเมนูนะครับมี อาหารตามสั่งด้วยนะครับ มุมสวยๆครับคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก นี่ลอง เปิดประตูไปครับ เปิดประตูไปฟืบนี่ เห็นมุม ทุ่งนาแล้วครับ เนี่ยตอนนี้เป็นมุมทุ่งนาที่ สามารถจะถ่ายภาพได้สวยๆนะครับ มุมนี้งามงามครับคุณผู้ชม งามแฮง มีสระว่ายน้ำของปลาด้วยนะครับฝั่งนี้ นี่มองเห็นทุ่งนา บรรยากาศเย็นดีๆ ถ้ามาถึงคาเฟ่ก็จะ ถ่ายรูปกันนะครับก็เปลี่ยนกันเป็น ช่างภาพเปลี่ยนกันเป็น ตากล้องนะครับ เนี่ยพี่เขา น้องเขายกนิ้วให้แล้วครับ อืม นี่ครับ บรรยากาศแบบ สบายๆนะครับสไตล์แบบ เอ่อ ต่างประเทศอยู่ในกลางทุ่งนะครับ ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีมาก เป็น สระว่ายน้ำนะครับ อีก ฝากฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่สวยๆงามๆ เป็นการมาครั้งแรกแล้วก็ เจอผู้คน มาเที่ยวกันก็ เยอะเหมือนกันนะฮะ พามาดูมุมสระว่ายน้ำครับ โอ้ มุมนี้เป็นสระว่ายน้ำครับคุณผู้ชม คืองามแท้ นี่ ส่วนใหญ่ก็พาลูกพาเต้า มา ว่ายน้ำกันนะครับ
เดินเองไม่ได้เหรอ ทำไม
<laughs> ลึกไหมครับ ไม่ลึกเหรอครับ ยืนได้ไหม อ๋อยืนได้ ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกมาก กำลังดีนะครับ นี่ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนชุดลงไปอาบน้ำอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอไปข้างในครับขอไปข้างใน โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับคุณผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นอีหลี นี่ทะลุฟูลเฮาส์คาเฟ่ มอถึงนั่น น้องๆกำลังถ่ายแบบอยู่พี่น้อง สวยๆ นี่ นี่ มาถึงต้องได้เช็คอินนะครับถ่ายภาพงามๆนี่ นี่แหละครับ ชวนให้ทุกคนเห็นบรรยากาศในการ ได้ออกมาถ่ายรูปแฟร์นอกบ้านนะครับก็ ก็มีความสุขแล้วนะครับ ถึงอาจอากาศจะร้อน แต่ทุกคนก็ตั้งใจมา เนาะมาจากสุรินทร์หรือเปล่าครับ
ทักทายค่ะ
มาจากสุรินทร์บ่ครับ
ค่ะอยู่ชุมพลนี่แหละค่ะ
ชุมพลบ่ครับนี่ครับสาวชุมพลบุรี นี่ขอบคุณครับ
ค่ะ มาแต่ไสค่ะ
มาผมมาจากกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ มาเที่ยว
มาเฮ็ดงานครับ
อ๋อตีนึกว่ามาเที่ยวเบิ่งช้าง
<laughs> สาวชุมพลงามได้พี่น้องนี่ ครับสาวชุมพลครับพี่ตาย
อ๋อ น้องอยู่ที่ไหน
เออสาวชุมพลบุรี
อ้าว ยืมตัวเป็นนางแบบเลยลงเพจ
เพราะเขาเป็นธิดาปลาไหลอยู่แล้วครับ
เออ ลงเพจสำนักงานสุรินทร์นะ
<laughs>
ลงเพจททสุรินทร์นะ
เออ เนี่ยสาวสาวขวาวศรีนรินทร์มาพ้อกันกับสาว อะไรนะสาวชุมพลบุรีนี่พี่น้อง ความจริงวันนี้วันนี้ก็มีแดดเหมือนกันแต่ว่าแดดก็ไม่ได้ ไม่ได้แดดแรงมากนะครับเพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนาแล้ววันนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันเย็นนะครับ
อะไรนะ
เย็นดี
แกมาถ่ายรูป
น้องเพิ่นบอกว่าตั้งใจขับรถมาไกลบ่ครับจาก ไกลไหมจากจากชุมพลมา
แบบ อ๋อเรามาประมาณกิโล
สวย
สิบห้าไหม สิบห้าโล
มา
จากไหน
จากบ้านบ่
มาจากชุมพลค่ะ
ชุมพลเนาะก็ใกล้อยู่นะพี่มาจากในเมือง
ค่ะใกล้
อ๋อมาทางมาทางร้าน
นี่ค่ะมาตรงนี้เลย
พูนวิไลนี่บ่
ๆไม่ค่ะ
ไปจาก
บ้านกระสังค่ะ
อ๋อครับ
บ้านยางบ่อพิลม
บ้านยางบ่อพี่โรมผมเห็นแต่ป้ายยังไม่เคยไป
บ้านยางบอก อืม
เป็นแฝดกันหรือเปล่าครับนี่
ไม่เป็นเพื่อนกัน
คือกันเนาะพี่ตายเนาะคล้ายๆกัน
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันคบกันนานก็เลยหน้าตาเหมือนกัน
เป็นเพื่อนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกัน
คือคือพอคบกันนานการแต่งตัวการนู่นการนี่มันก็จะไปในแนวเดียวกัน
เออ อืม อืม
แนะนำกันไง เออ
อืม
ให้น้องนั่งในแบบ
เอาแนะนำหน่อยครับว่าอ่า ฟูลเฮาส์นี่ดียังไง
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
อ้าวสัมภาษณ์น้องเลย
สวย เป็นมุมธรรมชาติไหนจะติดท้องนาแล้วหนุ่มครั้งเดียวครั้งแรกค่ะ
มากี่ครั้งแล้ว ครั้งแรก
เออเนี่ยเอาไปแชร์
โอ
ตามล่า
้
แชร์ให้หน่อย
คาเฟ่ค่ะ
ตามล่าคาเฟ่
ตำราคาเฟ่โอเค
เป็นเพจเหรอครับ
เป็นเพจเหรอ
ไม่พวกหนูอ่ะแบบชอบถ่ายรูป
เป็นสาว
แล้วก็เอฟชุดมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูปในคาเฟ่ต่างๆท่าตูมก็ไปมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
บุรีรัมย์พยัคฆ์ไปหมด
อ๋อ
ใจรักในคาเฟ่
ขับรถแล้วก็ไปถ่ายรูปกลับ
ผมเกิดไอเดียเลยต้องตั้งเพจว่าตามล่าคาเฟ่ เออดีดีดีครับ มื้อนี้มีผู้สาวจากอำเภอชุมพลครับพี่น้องมา รีวิวมารีวิวซอย ถือว่าได้ได้มาได้มาโปรโมทช่วยด้วยเนาะ โปรโมทที่นี่ด้วย
ค่ะ
อืม ผมเห็น นึกว่าเป็นแฝด
อันนี้อันนี้เพจไหนคะเนี่ย
อ่า แล้วน้องน้องเคยไปเที่ยวศรีสะเกษไหม
เคยค่ะ
โอ้ที่ไหนเอ่ย
สวนดอกไม้วานิดา
อ๋อที่มีค่าค่าเข้าชม
ร้อยหนึ่งหรือห้าสิบ
ห้าสิบบาทอ่าไปนานยังครับเนี่ย
อ่าห้าสิบค่ะ ไปเดือนที่แล้วค่ะ
อืมเดือนที่แล้วดอกไม้ก็ยังสวยอยู่เนาะ
ยังสวยอยู่แต่แดดร้อนมากเลย
อ่าแปล ได้ไปกินกาแฟอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินเลยค่ะไป
ถ้าผ่านไปทางนั้นต้องไปไหว้ อ่าเจ้าแม่ฮันนี่
อยู่ตรงไหนคะ
เออก่อน
อ๋อที่เขาขายดอกไม้กันเยอะๆใช่ไหมหนูก็เห็นแต่หนูไม่รู้ว่าเขาไปไหว้อะไรกัน
ใช่ใช่ครับอย่างงวดล่าสุดเนี่ย เลยครับงวดล่าสุดเนี่ยเจ้านายก็ถูกถูกมาไปไหว้ด้วยกันพี่ก็ไปไหว้แต่ว่าพี่ไม่ถูก อืม
แต่ไม่ค่อยเล่นหวย
ไม่ไม่เล่นหวยแล้วครับ
ไม่ค่ะ
เล่นหุ้น
นี่คนนี้
โอ
เจ้าแม่หวย
้
เออทุกวัน
<laughs> ซื้อทุกวัน
ไม่ไม่ เออแค่หนึ่งกับสิบหก
อื
ทุกงวด
ม
แล้วเคยถูกไหม
บอ
บ่เคยถือ
ถือโย
อืม นี่ครับพี่น้องครับนอกจากสิมีสระว่ายน้ำคนแล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ อืม บรรยากาศทุ่งนาดีมากเลยลมพัดเย็นๆ จะกลับแล้วเหรอครับเนี่ย
จะไปถ่ายข้างในค่ะ
อ๋อ น้องจะไปถ่ายข้างในครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ติดตามได้ที่ไหนครับ มีเพจไหมครับ
ไม่พวกหนูมีแต่เฟซ
ไม่มีค่ะ
Facebook ติดตามที่ Facebook อะไรครับ
เปิดวาร์ปเหรอ
บอกไป
นี่
จะเห็นรูปสวยๆติดตาม Facebook เลยค่ะ
ติดตามใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะแท็กไปนะครับถ้าหากว่า ตัดต่อคลิปเสร็จ เออมันคือว่าเห็น
มันมืดใช่
มันมืด
พิมพ์
ไหม
นะครับพี่เร่งแสงก่อน อ่าโอเค ขอบคุณน้องๆนะครับที่ได้มาร่วมคลิปในคลิปนี้ <laughs> thank you ครับ ครับเชิญชวนมาด้วยครับมีแต่ผู้หน้าตาดีๆด้วยครับมาเที่ยวอยู่นี่ครับ เออ ว่าผู้ใดเนาะโทรมา โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ